พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พรนอนไปนอนมาผัวตัวเองถูกอุ้มไป จนเสียชีวิตครับ และล่าสุดสังคมตั้งคำถามหนักว่า เธอนี่แหละเป็นผู้รับมรดก จากผู้เสียชีวิต แม่ และก็น้องของใหม่นะครับได้หารือกับทนายไม่อยากให้สาวพรได้มรดกของผัวย้ำว่ารับความประพฤติไม่ได้ จากคดีฆาตกรรมหนุ่มโรงงาน นายใหม่ถูกอุ้มสังหารมัดมือมัดเท้าก่อนทิ้งร่างริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์ขาเข้ากทม ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือช่างกิจที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งตอนหลังเขายอมรับแล้วนะว่าเขาเป็นชู้กันนะ กับพรภรรยาของ ผู้เสียชีวิต คืบหน้าล่าสุดนะครับแม่และน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะฮะได้เดินทางเข้าไปปรึกษากับทนายความเพื่อหารือในส่วนของสินสมรสที่สาวพรจะต้องได้รับ อาทินะครับเงินประกันสังคม เงินประกันชีวิต และเงินจากบริษัท ซึ่งแม่และสาวพรจะต้องได้กันคนละครึ่งแต่ทางครอบครัวครับไม่อยากให้อีกฝ่ายได้รับไป เนื่องจากรับไม่ได้กับพฤติกรรมหลายๆอย่าง นอกจากนี้ทางครอบครัวอยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีธนาคาร ของลูกชายด้วยนะครับว่าแต่ละเล่มมีเงินมากน้อยเท่าไหร่ ประเด็นดังกล่าวนะคนก็ฝากถามมาเยอะว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้สาวพรไม่ได้รับมรดกมรดกที่ว่าเนี่ยนะครับ คนที่มีสิทธิ์ได้ก็คือ ลูก ภรรยาตามกฎหมาย พ่อแม่ นี่สามฝ่ายเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ก็คือเมียเนี่ยจดทะเบียนสมรสพ่อเนี่ยเขาจดทะเบียนสมรสครับเขามีสิทธิ์ได้มรดกของผู้เสียชีวิต แต่เขาจะไม่ได้อยู่ประเด็นเดียวก็คือเขามีส่วนเกี่ยวข้อง ในคดีอาญาที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องที่ว่าเนี่ย ต้องคดีถึงที่สุดด้วยนะครับนอกจากนั้นครับจากข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ผมมีความเห็นยังไงบ้างกับสาวพร จะให้พูดจริงๆเหรอ จะให้พูดจริงๆเหรอว่ามีผัวมีผัวซ้อนผัวซ้อนผัวไปหลายๆผัวเนี่ยจะให้เรียกว่าอะไร จะให้เรียกว่าอะไร ดอกไม้แถวบ้านผมมันก็สวยนะฮะดอกไม้สีเหลืองเนี่ย แล้วคิดว่าสาวพรเนี่ยนะมีดียังไงหนุ่มๆถึงเข้ามาพัวพันมากมายไม่รู้ครับคงจะเด็ดละมั้งครับ คงจะเด็ดละมั้งฮะเขาถึงได้มี ผัวซ้อนผัวซ้อนผัวมีหลายๆใบ คือถ้าไม่เด็ดก็คงไม่ได้ขนาดนี้นะบางคนถึงขั้นถามหรือคอมเมนต์มาบอกว่า สงสัยพรเนี่ยจะไปลงหน้าทองไอ้หน้าดากทองกับอาจารย์แมนมา ถึงได้มีคนมาติดใจเยอะซะขนาดนี้คดีนี้เนี่ยนะครับช่างกิจจะได้รับโทษอย่างไรบ้างครับนี่คนก็ถามเยอะประหารสถานเดียวครับเพราะว่าคดีนี้เนี่ยคือไตร่ตรองไว้ก่อนถ้าไตร่ตรองไว้ก่อนตามมาตรา289เนี่ยประหารสถานเดียว ให้การเป็นประโยชน์รับสารภาพลดโทษก็ครึ่งหนึ่งก็เหลือจำคุกตลอดชีวิต จำคุกตลอดชีวิตก็เหลือ50 ปี 50 ปีก็อาจจะมีการลดหย่อนผ่อนโทษ ติดจริงๆก็คงประมาณ12 ปีหรือมั้ง อยากฝากถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้หรือไม่การมีผัวหรือเมียหลายคน นี่ บางอย่างก็ไม่อยากเล่านะคนมาปรึกษากฎหมายในสำนักงานก็เรื่องผัวเมียทั้งนั้น เรื่องผัวเมียเนี่ยนะครับบางทีมีเมียเยอะ ก็ปวดหัว แต่มีผัวเยอะผัวโดนอุ้มเลยนะครับรอบนี้ยังไงก็ตามนะครับศีลข้อ3กามเมสุมิจฉาจาราสำหรับคนพุทธก็ฝากเอาไว้สำหรับคนศาสนาอื่น ก็รักเดียวใจเดียวแล้วกันอย่างน้อยๆนะครับ มีคู่แล้วก็ต้องดูแลคู่ตัวเอง ถ้าจะไปหารูใหม่ เน้นย้ำว่า เลิกกันให้มันเด็ดขาดและอยากจะไปหารูที่ไหนก็เชิญเลย อย่างว่าแหละนะฮะเรื่องนี้เราไม่ซ้ำเติมใครครับขอแสดงความเสียใจกับ คุณใหม่ด้วยนะครับ